เพจดังยกแพรวพราวแสงทองคือของแท้ กระแสแรงไม่มีแผ่วดีเกินคาดเพราะเรื่องนี้ พี่น้องขาล่าสุดเพจดังนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ถึงคุณแม่แพรวพราวแสงทอง บอกว่ายกให้คือของแท้และกระแสแรงดีไม่มีแผ่วเพราะเรื่องนี้ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวสาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นสาวไอขออัปเดตเรื่องราวต่างๆนะคะ ของคุณแพรวพราวแสงทองในช่วงนี้ผ่าน Facebook ส่วนตัวทางด้านของคุณแม่แพรวพราวแสงทอง ก่อนหน้านี้นะคะไม่นานมานี้นี่เอง คุณแม่แพรวพราวแสงทองเองได้เดินทางนะคะ ไปไหว้คุณพ่อแล้วก็คุณยาย รวมไปถึงคุณแม่นะคะ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว คุณแม่แพรวพราวแสงทองเองนั้นเราจะเห็นว่านะคะ บทบาทของแม่ แม่แพรวพราวแสงทองก็ทำได้ดี ดูแลน้องทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นน้องนาริตะหรือว่าน้องโตเกียว ดูแลทั้งสองคนให้มีชีวิตที่ดีคุณภาพที่ดี และเติบโตมาเป็นอย่างดีเลย รวมไปถึงบทบาทของลูกที่ดีด้วยค่ะ ดูแลคุณพ่อคุณยายรวมไปถึงคุณแม่ตั้งแต่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เป็นอย่างดี รักแล้วก็ให้ความรักให้ความอบอุ่นเป็นลูกกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ดีเสมอมา เรื่องนี้แล้วก็ขอยกย่องแล้วก็ขอตบมือให้คุณแม่แพรวพราวแสงทองด้วยเนาะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องนี้ไหมเนาะว่าทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำนั้นน่ะรักแล้วก็ยังเหนียวแน่นกับคุณแม่แพรวพราวแสงทองเป็นทั้งหมอลำที่มีความสุดสตรองเก่งนะคะ เก่งแล้วก็มีความคิดริเริ่มต่างๆ ดูแลครอบครัวดูแลลูกๆได้เป็นอย่างดี จนนะคะเพจดังนะยังทนไม่ไหวเลย ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ถึงแพรวพราวแสงทอง บอกว่าคือของแท้ ของแท้เรื่องอะไรนั้นอ่ะพี่น้องคะมา สาวไอขออัปเดตสุพีสุน้องสุพอสุแม่ฟังตอนนี้เลยค่ะ ซึ่งนะคะไม่นานมานี้ เพจดังอย่างเพจข่าวคนลูกทุ่ง ได้อัปเดตเรื่องราวของหมอลำซิ่งชื่อดังเอาไว้แบบนี้ว่า คู่จิ้นสวยหล่อละมุนแห่งปี แพรวพราวแสงทองกับสันวงศธร กระแสแรงข้ามปีของแท้ แฟนๆแห่เชียร์ติดตามชมการแสดงคู่กันในทีมหมอลำซิ่งแอนลิเก แบบไม่แผ่วทั้งแม่แพรวซัน ความสามารถล้นร้องลำเล่นสไตล์หมอลำลิเก ลูกทุ่งก็มา น่ารักตะมุตะมิสุดๆ เพราะซันฝึกร้องหมอลำ แพรวพราวซ้อมร้องลิเกจนโชว์ได้แล้ว ล่าสุดคู่นี้แรงจากปีเก่าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยยี่ ยี่สิบห้า อย่างสวย มีเจ้าภาพจ้างคิวงานคู่กันต่อเนื่อง แพรวพราวโพสต์ว่า งานคู่เข้ารัวๆ แพรวพราวแสงทอง ซันวงศธร ซันวงศธร สิบสาม มกราคม โรงเหล้าแสงจันทร์พระรามสาม สิบเจ็ด มกราคม ผับ บ้านรหัสน้ำ สมุทรปราการ ยี่สิบสาม มกราคม อยุธยา ยี่สิบเก้า มกราคม รอแจ้งสถานที่ ขอบคุณคิวงานจากเสี่ยแป๋งนะคะ ไม่เท่านั้นทั้งคู่ยังโพสต์แคปชั่นเด็ดๆ พร้อมภาพคู่ด้วยกัน แพรวพราวจะเก่งแค่ไหนก็เดินได้ทีละก้าว จะฉลาดแค่ไหนก็กินข้าวได้ทีละคำ จะปราดเปรื่องเรื่องไหนก็ใช้ชีวิตได้ทีละวัน ส่วนทางด้านซัน ขอให้อดทนเพราะดอกไม้ก็ไม่ได้งดงาม ในวันเดียวสู้นะโว้ยส่งปีซันปีใหม่ที่เริ่มเดินหน้ากับสิ่งดีๆ และฝ่าฟันสุขทุกข์ไปด้วยกันครับ ขอบคุณทุกคนที่รัก เอส แอนด์ พี ต่อจากนี้เดินหน้ากับปีใหม่ที่ดีนะครับ อืม พี่น้องคะปังเปิดปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า อย่างสวย แพรวพราวแสงทองแอนซันงานคู่เข้ารัวๆ ซึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าปีนี้นะคะ คุณแม่แพรวพราวแสงทอง มีอะไรใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับ อย่างล่าสุดก็ได้มีการอัปเดตนะคะ ไปทำจมูกมาใหม่ แล้วเห็นว่าคุณแม่ที่สาวโสดนะคะ แม่สาวโสดสวยเนี่ย อัปเดตความสวยและสวยมากขึ้นทุกๆวัน เอฟ ซี แฟนคลับก็ลุ้นนะคะว่าคุณแม่แพรวพราวแสงทองนั้น จะยอมเปิดใจให้ใครเข้ามาอีกครั้งไหม และล่าสุดนะคะ ก็มีพระเอกซันนั่นแหละที่เข้ามาเป็นคู่จิ้น ทั้งสองคนนะคะ มีโอกาสได้ร่วมงานกัน ทางด้านน้องซันเองเป็นพระเอกลิเกหน้าหล่อ แม่แพรวพราวเองก็เป็นหมอลำซิ่งชื่อดัง แลกเปลี่ยนนะคะ วัฒนธรรมซึ่งกันและกันและแลกเปลี่ยนความสามารถ ทำให้ทั้งคู่นั้นนะคะ เก่งแบบรอบด้านและนำความสามารถนั้นนำมาโชว์ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชม บวกกับนะคะ ความน่ารักของทั้งคู่ ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเองก็แอบเชียร์ว่าทั้งคู่นั้นนะคะ จากคู่จิ้นจะมีโอกาสนะคะ เลื่อนสถานะเป็นคู่จริงไหม เพราะทั้งสองคนอย่างที่บอกเลยว่าเคมีเข้ากัน เป็นอะไรที่ลงตัวด้วยความสามารถของแม่แพรว ด้วยความน่ารักของหนุ่มซัน และยิ่งทั้งสองคนทำงานร่วมกันนั้น ยิ่งทำให้กระแสนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยโด่งดังมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าแม่แพรวเองก็ผลักดันน้องซัน ให้น้องซันเองมีกระแสและมีชื่อเสียงขึ้นมา ส่วนน้องซันเองนะคะ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาทำงานกับแม่แพรว ก็ทำให้แม่แพรวนะคะ ยิ่งมีคนรักมากขึ้น แล้วก็คนฟินกับคู่จิ้นคู่นี้มากขึ้น จนเกิดบ้านฮัก เอส แอนด์ พี ขึ้นมา มี เอฟ ซี แฟนคลับคอยสนับสนุนทั้งคู่ อย่างล่าสุดรู้สึกว่าทั้งสองคนนะคะ กำลังมีโปรเจกต์เพลงคู่กันด้วยนะ ซึ่งนะคะได้อาจารย์ตั้มนครินทร์เป็นคนแต่งให้ น่าจะเร็วๆนี้แหละแม่แพรวจะเตรียมปล่อยออกมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนได้รับชมรับฟังกัน เตรียมฟินกันอีกครั้งค่ะพี่น้องคะอย่างที่บอกเลยอีกอย่างหนึ่งนะว่าตั้งแต่ทั้งสองคนนะคะ มาทำงานร่วมกันเป็นคู่จิ้นกันนั้น งานล้นมือคิวงานแน่นจริงๆ ล่าสุดแม่แพรวเองก็ได้มีการเคลื่อนไหวค่ะ โพสต์ในเพจ Facebook ส่วนตัวสำหรับคิวงานของแพรวพราวแสงทอง ซึ่งเดือนมกราคมค่ะพี่น้องคะทั้งเดือนเลย คิวของแม่แพรวนั้นแน่นตลอดทั้งปี มีคิวงานแค่ สามสี่ วันเท่านั้นเองที่ไม่มีงาน นอกนั้นคิวเต็มคิวแน่นตลอดทั้งเดือนมกราคม และเชื่อว่านะคะคู่นี้จะเป็นคู่ที่ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้งานเข้านะคะ งานล้นมือ งานเข้ารัวๆอย่างที่บอกเนาะ เดือนมกราคมคิวแน่น เดือนกุมภามีนาเมษาอาจจะแน่นแบบนี้เช่นเดียวกัน ทั้งคู่นะคะ เป็นคู่ที่น่ารักคอยสนับสนุนกันจะเรียกได้ว่าเป็นกิ่งทองใบหยก ก็อาจจะว่าได้ หรือว่าเป็นคู่บุญที่คอยสนับสนุนกันก็ว่าได้นะคะอ่ะยังไงก็นะคะลุ้นแล้วก็แอบเชียร์กันต่อไปสำหรับเราที่เป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับของทั้งคู่เนาะเราก็ไม่รู้ว่าโอกาสที่ทั้งคู่นั้นนะคะ จะเลื่อนสถานะจะมีจริงไหม แต่ยังไงไม่ว่าทั้งสองคนจะตัดสินใจยังไง จะเป็นคู่จริงหรือคู่จิ้นเราก็ยินดีทั้งคู่ ถึงแม้จะเป็นคู่จิ้นเราก็ชอบผลงานทั้งสองคนที่ณวันหนึ่งได้เจอกันแล้วก็มีผลงานดีๆร่วมกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นคู่จิ้นขึ้นมานะคะ เราก็พร้อมจะนะคะยินดีกับทั้งคู่และก็อยากให้ทั้งคู่มีความสุขในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ